สาธุค่ะทุกคนใครก็ตามที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะ เงินเข้ามาเยอะหามาได้ก็ไม่พอใช้นะคะ มีเรื่องต้องจ่ายออกไปตลอดเงินอยู่ไม่นิ่งเลย ให้ทำตามนี้นะคะ วันนี้แอดมินบ้านโครวยยุกิค่ะ มีเคล็ดลับสายมูนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ อันดับแรกสิ่งที่ต้องเตรียมตั้งโต๊ะอย่างสวยงามเลยนะคะ ทุกคนจุดธูปห้าดอก เทียนสองเล่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำชาก็ได้ห้าแก้ว ดาวเรืองเก้าดอกผลไม้เก้าชนิดนะคะ เป็นผลไม้มงคลอะไรก็ได้ที่มีความหมายเป็นมงคลค่ะ หมากพลูเก้าคำนะคะ แล้วก็ผ้าขาวบางปูแบบนี้หนึ่งผืนค่ะ ส่วนวิธีการไหว้ทุกคนไหว้ตามนี้ได้เลยนะคะ และสวดคาถาขอขมากรรมไหว้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทิศเปิดทางให้ตัวเองดวงเปิดมีเงินเข้าเก็บเงินอยู่ เงินเข้ามาปาฏิหาริย์หาเงินได้เยอะๆค่ะ และให้สวดคาถาเปิดดวงชะตาของตัวเองก่อนนะคะ ทุกคนเสริมดวงการงานการเงินให้กับตัวเอง และบอกเลยวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่เงินเข้ายากเหลือเกินเงินเข้ามาได้ก็เก็บเงินไม่อยู่มีเหตุให้ต้องใช้เงิน พิธีวันที่ ยี่สิบสอง นี้จะเป็นพิธีใหญ่มาก เป็นพิธีเปิดดวงเปิดขุมทรัพย์นาคราชนะคะพญานาคและปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ บอกเลยว่าพิธีนี้ใหญ่มากๆนะคะ ใครที่อยากเปิดดวงเปิดขุมทรัพย์ความเฮงความปังให้กับตัวเองนะคะ สามารถทักแอดมินบ้านโครวยได้เลยค่ะการฝากรายชื่อรายบุคคลนะคะ อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ค่ะ สามารถฝากรายชื่อกับแอดมินบ้านโครวยได้เลยสาธุค่ะแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ